On behalf of the players, staff, myself, I want to thank you all uh, for the brilliant support uh, during the season.
นั่นแหละครับ เป็นเดี่ยวไมโครโฟนของเอริกเทนฮากส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่ที่แน่ ทุกประโยคสำคัญที่เขาพูดเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ได้รับเสียงปรบมือ พอสมควรเลย อาจจะมีคนพยายามจับจ้องดูอากัปกิริยาสีหน้าแววตาเขาแล้วก็นักเตะ ก็มีอยู่คนเดียวที่ไม่จับมือเขานะ ก็คือมาร์คซิยาล ก็ดูทรงแล้วก็คงไม่ได้อยู่กับทีมอยู่แล้ว อย่างที่ทราบกันดี ไม่ยอมจับมือกับเอริกเทนฮากแต่ว่าคนอื่นก็โอเค เทนฮากก็พูด แฟนบอลก็ปรบมือสนับสนุน เพราะจริงๆเขาต้องขอบคุณแฟนแมนยูนะ ที่ตามไปดูนัดเยือนแล้วก็อยู่ในนัดเหย้า อาจจะโห่บ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังสนับสนุนทีมอยู่ ยังสนับสนุนก็รวมทั้งอาจจะเป็นตัวเขาด้วย นั่นก็เลยเป็นที่มาของ การจับตาดูอนาคตของเอริกเทนฮากนัดสุดท้ายไปเยือนไบรตัน ชิง เอฟ เอ คัพสัปดาห์หน้า นู้นเลย ยี่สิบห้า พฤษภาคม วันเสาร์ กับแมนซิตี้ มีผลต่ออนาคตหรือไม่ใน เจ็ด วันเนี่ย ทุกคนเฝ้าจับตาดู มันมีข่าวออกมาทุกวันเลยนะ ตั้งแต่ผมทำคลิปเรื่องล้างป่าช้าไปแล้วอะ ทำคลิปซึ่งข่าวมันก็แนวโน้มมันก็ออกมาในทำนองล้างป่าช้าหรือล้างสต็อก นักเตะจะเหลือน้อยเป็นแกน ขายพวกกินค่าจ้างแพง พวกหมดสัญญาไม่มีการต่อแล้วดูอายุ อันนี้มันก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะชัดขึ้นแหละ เพียงแต่ว่าเรื่องเทนฮากเนี่ย ผมนั่งดูบรรดา ข่าวในโซเชียลอ่ะมันก็จะมีบรรดากลุ่มแฟนเพจของแฟนฟุตบอล ก็จะทำของแมนยูนะ จะทำสำรวจความคิดเห็นของแฟนแมนยูว่า คุณคิดว่า เอริกเทนฮาก ควรจะอยู่หรือไป สัดส่วนที่ได้นะครับ ไม่ขาด ไม่เอกฉันท์ สัดส่วนที่ได้เนี่ยไม่ขาดไม่เอกฉันท์หมายความว่าแฟนแมนยูลังเลใจนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลข ห้าสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า คือไป สี่สิบห้า คืออยู่ ก็ คืออยากจะให้ไปแต่ก็มีครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งอยากอยู่ มันไม่ใช่ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อยากให้ไปอีก ยี่สิบ หรืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้อยู่อ่ะอย่างเงี้ยมันมันมันแกปมันมันมันชัด แต่ตอนนี้มันเหมือนมันมีความลูกลังเลอยู่ ซึ่งมันก็ไปตรงกับความคิดของทางด้าน แกรี่เนวิลแล้วก็หลายคนรอยคีนก็พูดเหมือนกันนะ ก็จะพูดประมาณว่าให้โอกาสเทนฮากกับทีมที่มันพร้อม เพราะเขามองว่าฤดูกาลที่กำลังจะจบเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเจ็บอย่างที่เราทราบกันดีใช่ไหม back four ที่แน่นอนคือใคร คู่เซนเตอร์เนี่ยเปลี่ยนไป สิบสี่ คู่ มิดฟิลด์คู่กลางก็เช่นเดียวกัน ข้างหน้าก็อาจจะเป็นชุดบรูโน่ แรดฟอร์ด การ์นาโชแล้วต่อมาก็สลับกัน นะมีการบาดเจ็บหรือว่า ฮอยลุนเป็นหน้าเป้าแต่อย่างไรก็ตามเขามองคล้ายๆกันว่าไอ้การที่พื้นฐานเกมรับเนี่ยมันตัวมันไม่นิ่ง เกมรับไม่นิ่งเพราะว่าตัวเจ็บต้องสลับนักเตะเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอา กาเซมิโร่มาเล่นเซนเตอร์จอห์นนี่แว่นก็ต้องเข็นลงหมดสัญญาแล้ว ตรงนี้มันทำให้พื้นฐานเกมรับไม่นิ่งการจัดระเบียบไม่นิ่งก็เลยทำให้การที่จะเดินเกมรุกไปข้างหน้าเนี่ยมันยากมันยากจริงๆนะครับในมุมมองโค้ชเนี่ยก็พอจะเข้าใจ ในในจุดนั้นนะครับหลายคนก็จะเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเทนฮากคุณได้รับโอกาสอย่างน้อย ห้าถึงหก เดือนดูว่ามันมีแววเปล่า เขามองว่ามันไม่สายเพราะไหนๆแมนยูก็กำลังจะเริ่มใหม่ กลับมานับหนึ่งใหม่มีหลังบ้านเซอร์จิม แรตคลิฟกับเซอร์เดฟเบลฟอร์ดซึ่งเป็นลูกมือของเขา เจสันวิลค็อกซ์ ผู้อำนวยการกีฬาที่ตอนนี้ก็เริ่มมาทำงานหลังบ้านเริ่มมีเป็นรูปแบบ ประชุมกันตลอดต่อเนื่อง ก็เพิ่งจะคุยกับเอริกเทนฮากไป ผมก็พยายามจับสัญญาณกับเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ย เหมือนดูเขามีความมั่นใจนะ เหมือนเดี่ยวไมโครโฟนจบเกมที่ชนะนิวคาสเซิล สามสอง เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยที่สุดเล่นในบ้านนัดสุดท้ายสั่งลา พวกเขาก็ไม่คาบ้านให้คนมาล้อ ไม่ว่าจะจัดตัวแบบไหนก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แล้วก็ชิง เอฟ เอ ครับซึ่งเทนฮากก็บอกว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางที่ให้แมนยูเป็นแชมป์ เอฟ เอ ไม่ได้เพราะอะไร เพราะ ดูสถานการณ์นิดนึง ตอนนี้ดูตารางคะแนนดูตารางคะแนนก่อนแมนยูอยู่ที่แปดนะ โอ้โหหนักเหมือนกัน แมนยูอยู่ที่แปด ห้าสิบเจ็ดนิวคาสเซิลที่เจ็ด ห้าสิบเจ็ดเชลซีหกสิบสเปอร์ ค่อนข้างจะแบเบอร์แล้วสำหรับการไปเล่นยูโรปาลีก นะครับหกสิบสามคะแนนก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเพราะนั้น โควต้ายูโรปาลีกอีกหนึ่งที่ก็คือแชมป์ เอฟ เอ ครับ คราวนี้ ถ้าแชมป์ เอฟ เอ ครับเป็นแมนซิตี้ โควต้านั้นจะถูกส่งมาให้อันดับหก ซึ่ง อันดับหกตอนนี้ก็คือเชลซีใช่ไหมอืม เชลซีก็จะวัดกับนิวคาสเซิล ส่วนแมนยูทำได้ดีที่สุดก็คือหกสิบคะแนน แล้วก็ลุ้นให้เชลซีกับนิวคาสเซิลแพ้ทั้งคู่ แพ้ทั้งคู่พวกเขาก็ยังไม่ได้ที่หกนะ เพราะผลต่างประตูได้เสียก็เป็นรอง โดยเฉพาะยิ่งเชลซีกับแมนยูเป็นรองต่างกันสิบหกลูก ดูโปรแกรม เอ่อนิวคาสเซิลไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแมนยูไปเยือนไบรตันส่วนเชลซีเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธเชลซีเนี่ยถือว่าขาขึ้นจริงๆนะครับท้ายฤดูกาลนี่ชนะอย่างเดียวเลย เออแล้วก็ยึดที่หกอย่างเหนียวแน่นนะส่อแววว่าจะไปยูโรปาลีกยูโรปาลีกคือเชลซีเองเนี่ยก็ต้องเชียร์ให้แมนซิตี้ชนะ และเขาอยู่ที่หกเขาก็ได้ไปยูโรปาลีกกับสเปอร์ ส่วนที่เจ็ด อ่าแล้วก็ที่แปด ก็จะต้องไปเตะ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเพลย์ออฟสองนัดในเดือนสิงหาคมช่วงก่อนเปิดฤดูกาล อาจจะไปเพิ่มจำนวนนัดให้เขาเข้าไปกันใหญ่ นะครับที่เจ็ดหรือที่แปดเนี่ย ถ้าแมนซิตี้ได้แชมป์เอฟเอคัพยกเว้นแมนยูได้แชมป์เอฟเอคัพแมนยูก็จะไปเตะยูโรปาลีกกับสเปอร์ เชลซีก็ต้องมาเล่นคอนเฟอเรนซ์ในรอบเพลย์ออฟกับอันดับเจ็ดซึ่งอันดับเจ็ดก็จะเป็นโควต้าของ แชมป์ คาราบาวครับก็คือลิเวอร์พูลได้แชมป์ซึ่งลิเวอร์พูลไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกถ้วยใหญ่เพราะฉะนั้นโควต้าคาราบาวครับก็จะมาอยู่ในอันดับที่เจ็ดหรือ ที่ เราได้ทราบกันมาว่า แชมป์คาราบาว จะได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่ในเมื่อแชมป์คาราบาวครับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกโควต้าสิทธิ์นี้ก็มาอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะ เพราะนั้น แมนยูก็สถานการณ์พูดตรงๆนะ อยู่ที่ เอฟ เอ ครับ นัดสุดท้ายเนี่ยดูแล้วยากที่จะมันคงยากที่จะไปที่หก นะต้องยิงไบรตัน สิบห้า สิบหก ลูกอะ แล้วเชลซีแพ้ไง มันเป็นไปได้ยากอะพูดตรงนะเพราะนั้น สถานการณ์ตรงนี้มันก็เลยทำให้ทุกคนมองว่า สองประเด็น ประเด็นแรกก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟประเมิน เรื่องเอริกเทนฮากอย่างไร นะครับประเมินจากผลงาน อ่านั่นก็หนึ่งสอง ประเมินแล้วมองว่าให้ทำงานต่อ เพราะสิ่งที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะทำ นับจากนี้นะครับ ก็คือ โละนักเตะที่กินค่าจ้างแพงแล้ว สัญญาจะหมดอ่ะอย่างกาเซมิโร่ อาราเฟวารานเนี่ยมีภาพและเขานั่งเศร้าอยู่ที่กลางสนามโอลด์แทฟฟอร์ดวันที่ชนะนิวคาสเซิลหลังจากจบเกม มีมีภาพเขานั่งก็ชัดเจนวารานก็กินค่าจ้างแพง ตัวกาเซมิโร่เองก็มีข้อเสนอจากซาอุโปรลีกก็ดูแล้วก็น่าจะต้องไป นะครับ มาคัสแรดฟอร์ด นี่อันนี้ขายได้ เจดอนซานโชสี่แล้ว มีโอกาส นะตอนนี้ถือว่าลูกผีลูกคน ยิงก็ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ นะ ก็ เนื้อหอม เมสันกรีนวูดซึ่งยังอยู่กับเกตาเฟ่ ก็มีข่าวว่าก็น่าจะต้องขาย ยังมีอยู่ในสัญญาของแมนยู ตอนนี้คนอื่นๆ พลอยฟ้าพลอยฝนไปบรูโน่ แฟร์นันเดส พูดเหมือนกับว่า รอประเมินสถานการณ์เพราะเขาต้องไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติโปรตุเกส เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยเซอร์จิมมองเรื่องนี้ไงถ้า จะใช้แกนหลัก มีบางกลุ่มอยู่แล้วปล่อยออกไปแล้วจะต้องซื้อนักเตะใหม่เข้ามา มันน่าจะสมดุลกันนะเพราะถ้าปล่อยพวกอย่างปล่อยซานโชแรดฟอร์ดไป พวกที่หมดสัญญาค่าจ้างแพงๆอย่างวารานเองก็ตามหรือว่ากาเซมิโร่เองก็ตามเนี่ยมันทำให้งบดุล budget เรื่องค่าใช้จ่าย wage bill เนี่ย บิลค่าจ้างของนักเตะแมนยูเนี่ยมันก็จะลดลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีนักเตะใหม่เข้ามามันจะไม่ผิดกฎงบการเงิน ของอังกฤษคือ พี เอส อาร์ นั่นแหละครับเพราะนั้นก็จะเป็นนี่เป็นสิ่งที่เซอร์จิมกำลังจะทำ กำลังจะทำแล้วกรณีของบรูโน่ แฟร์นันเดส จะต้องเป็นแกนหลักยังสามารถที่จะเป็นหัวใจเพราะตั้งแต่เขาย้ายมาเนี่ยขาดไม่ได้จริงๆ จะทำยังไงให้บรูโน่ได้มีโอกาสเล่นกับทีมใหม่ ต่อเติมความหวังใหม่ต่อเติมพลังใหม่ให้ทีมที่มันไปข้างหน้าได้แน่นอน ขุมกำลังของแมนยูจะต้องผ่องถ่ายทั้ง กองหลังเซนเตอร์ต้องมีแบ็ค มิดฟิลด์ มองยังไงเรื่องนี้แล้วก็ดาวรุ่งที่จะต้องเป็นแกน กานาโชฮอยลุนเนี่ยก็มีชื่อนะ เอ่อคอบบี้เมนู อามัดดิยาโร่นี่เป็นไง วันที่ชนะนิวคาสเซิลนี่ใช้เด็กได้เด็กยิงนะ เอาฮอตลุฮอยลุน เอ่อคอบบี้เมนูอามัดดิยาโร่เนี่ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้าอายุอ่ะมันมีโอกาสคือตอนนี้ก็เริ่มมีกระดูกมีอะไรสร้างทีมโดย ใช้กลุ่มก้อนพวกนี้ผมว่าประมาณสัก สิบคนเนี่ยยังอยู่แหละ อย่างพวกสกอตแม็กโทมิเน่พวกอะไรก็ก็ยังต้องอยู่ที่ ร่วมทีมมาแต่ต้องมีคนมาเติมแต่คนมาเติมเนี่ยผมว่าต้องอย่างน้อยห้าคนขึ้นนะ แล้วก็เป็นต้องต้องมีทั้ง ตัวที่ มีความสามารถมีประสบการณ์อ่า แล้วก็เป็นตัวที่เป็นดาวโรจน์ ที่พร้อมจะขึ้น เพราะฉะนั้นเซอร์จิมเซอร์จิมเนี่ยล้างบางแน่แต่จะล้างบางแล้วเอากลุ่มก้อนเด็กๆอยู่เนี่ย โดยให้เทนฮากทำต่อ หรือเปล่าเนี่ย อันนี้มัน มันน่าสนใจนะ เขาก็กำลังประเมินสถานการณ์อยู่ก็ต้องประชุมต้องคุยกัน โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเซอร์จิมก็คงได้คุยกับเอริกเทนฮากอยู่ทุกสัปดาห์ เขาจะเชื่อมั่นเทนฮากมากน้อยขนาดไหนเนี่ยอันนี้เรายังไม่รู้นะ แต่มันมีสัญญาณออกมาบอกว่าจากแหล่งข่าวไม่ว่าจะเป็น Manchester Evening News ของ ท้องถิ่น มี พวกสื่อที่เป็นแท็บลอยด์ สื่อหลักเขาก็พยายามวิเคราะห์กันก็ มันก็ไปในทำนองที่ น่าจะ มีโอกาส อยู่ต่อนะครับเทนฮากเพราะตอนนี้อ่ะโทมัสทูเคิล ดูแล้วบาเยิร์นมิวนิก ก็คงไม่ไปติดต่อใครแล้วกำลังคุยกับทูเคิลอยู่แฟนๆบาเยิร์นก็อยากให้ได้ทูเคิล ทำงานต่อ เพราะฉะนั้นทูเคิลก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะไปไหนน่าจะอยู่บาเยิร์นเพราะฉะนั้น ตัวเลือกที่จะเป็นโค้ชระดับยอดฝีมือเนี่ยมันก็ตอนนี้มันไม่มีแล้วจะเอาใครมา คุณจะไว้ใจ เดแชบี้เหรอ เดแชบี้ทำไบรตันเนี่ยฤดูกาลนี้ก็แสดงเห็นแล้วว่าเขาก็จะพอเขาเจอปัญหาเรื่องตัวเจ็บเขาก็ไปไม่รอดเหมือนกัน ใช่ไหมแม้ว่าพยายามจะมีทฤษฎีไอเดียสำหรับคนที่ชื่นชมที่อวยกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลนี้เงียบไปหมดละ ปัญหาเหมือนกันโทมัสแฟรงก์ก็คุมทีมเล็กเบรนท์ฟอร์ดพอมีปัญหาเรื่องตัวเจ็บก็ไปเหมือนกันก็ถือว่าโชคดีที่เชฟยูลูตันเบอร์ลี่เนี่ยผลงาน มันไม่ได้ดีพอที่จะทำให้เบรนท์ฟอร์ดต้องกดดันนะ ติงแต้มมันไม่ได้ห่างมากในช่วงเวลาที่ไม่มีโทนี่ไม่มีเอมโบโมที่โทนี่โดนแบนเอมโบโมเจ็บ นี่นี่คือกรณีที่พูดถึงคนที่เป็นตัวเต็ง แกเรตเซาเกต แกรมพอตเตอร์พอตเตอร์ก็เสียชื่อที่เชลซี มันจะจะจะมั่นใจขนาดไหนอ่ะตอนเมื่อเทียบเซาเกต พอตเตอร์ เทนฮาก ผมว่าเทนฮากรู้จักทีมรู้จักเจอปัญหา มาสองฤดูกาลแล้วเนี่ยปีนี้สองฤดูกาลมากกว่าที่พวกเซาเกตพวกพอตเตอร์จะเจอนะ ก็ต้องคิดกันให้ดี นะถึงได้บอกว่ามันก็มีแนวโน้มว่าเรื่องว่า จะอยู่ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับตอนนี้ถอยกลับมานับหนึ่งใหม่ ด้วย สภาพทีมที่อาจจะต้องเติมขึ้นมาแกนนำเก่าๆดาวรุ่งที่เป็นหัวใจที่เล่นได้ดีแล้วก็ขายนักเตะกินค่าจ้างแพงออกไป เป็นการจะดึงได้ดึงนักเตะใหม่เข้ามาซึ่งผมเชื่อว่าท้ายสุดแล้วแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปอะไรเลยแต่ชื่อแมนยู ยังขลังอยู่ นะครับพอที่จะทำให้นักฟุตบอลเนี่ย พวกเกรด B บวก A ลบ มีโอกาสจะมา ร่วมทีมแล้วก็มา ต่อสู้กันมาสร้างกันใหม่ นะครับกก็เชื่อว่ามันมันจะเป็น มันอาจจะเป็นแบบนี้ หรือออกอีกทางหนึ่งคือเซอร์จิมไม่เอาเทนฮาก ก็มีความเป็นไปได้นะแต่ผมว่า เขาน่าจะเอาเทนฮากไว้นะ จับสัญญาณแล้วมันมันมีโอกาสที่จะจะอยู่แต่ว่าจะเป็นการอยู่ที่ทำทีมใหม่นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่า เอริกเทนฮาก จะอยู่หรือไป นะเมนกันเข้ามาได้อยู่หรือไป นะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับจากอาลีฟุตบอลครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลก็ไปจับจ่าย ซื้อของได้ใช้ ทั้งเสื้อลิเวอร์พูลเสื้อทีมอื่นๆที่อาลีฟุตบอลนะครับอืมอ่ะชมคลิปแล้วอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนวันนี้สวัสดีครับ